สิพาไป
ไปใส่
ต้นมะพร้าวพัทยาต้นมะพร้าวพัทยา
อย่าว่า
อุ้ย อุ้ยสาวสาวผมทองเว้ย
เอาละเสียได้น่ะ
รัสเซียแม่นวะแม่นวะฮัลโหล
Hello.
อุ้ย เซ็กซี่พร้อม
You okay?
เบิ่งพุงเอ้ยอุ้ยหน้าท้อง โอ้ยชื่ออะไรครับ
Ruby, yeah.
รูบี้
ลูกครึ่ง
What's your name?
อ๋อ my name Ruby.
No รูบี้พูดไทยได้ไหม
Yeah. อ๋อนิดหน่อย
นิดหน่อย
Yeah.
อังกฤษล่ะ
อังกฤษก็นิดหน่อย
เอาไม่เล่นไม่ได้เลยอ่ะ
ฮะ พูดไทยได้
เอาพูดไทย ได้ เท่าไหร่ครับเนี่ยเท่าไหร่ครับ
You okay? เอา คนฝรั่งคนต่างชาติ3,000
โอ้3,000 3,000
แต่ถ้าเป็นคนไทย500
อร่อยโอ้คนนั้นถูกอย่าง
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่ะ
ฮัลโหล
yeah โอเค
you smoke ไทยได้ไหม
ได้
สมมติ
Speak, speak,
อ๋อ speak หรือ
สปีก
speak,
smoke? Yeah โอเค
speak, speak, speak.
โอ้ยนี่จะพาฉันโดดบุหรี่อยู่เลยเลย
พระ เอ้าสำเนียงแปลก
เออ
ฮะ
ๆฮะ
โอ้ยเป็นลูกครึ่ง
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
ใช่
รัสเซีย
รัสเซีย
อยากมะพร้าว
รัสเซียอะไร
อ๋อรัสเซียเขมร
รัสเซียเขมร
yeah
อยากมะพร้าว
แล้วมะพร้าว
รัสเซียพูดว่า dogs yeah
อ๋อรัสเซียโดง
ดงดงมะพร้าวดง
มีดง
คือ500นี่รวมห้องไหมฮะ
500ออกค่าห้องเองค่ะ
อ๋อออกค่าห้องเองใครออกครับ
ก็เธอนั่นแหละออก
อ๋อ500อุ้ยบ่เอาเว้ยกูบ่มักสายเหลืองว่ะเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนต้นดีกว่า
โอ้ยนี่ขี้ยังขมิบขาดเลย
โอ้โหฟิตเลยใช่ไหม
โอ้ยฟิตเปี้ยเลย
ฟิตเปี้ยเลยอุ้ย
นี่บอกตรงๆนะฉันไม่เคยพลาดนะแต่ละคืนนี่3-4
เซ็กซี่แต่ว่า
ครั้งเลย
อะไร3-4 ครั้ง
โอ้ยไปขี้อ่ะ
ตื่นขึ้นเยี่ยวเหรอ
โอ้ย
แมวผมไม่ชอบสายเหลืองเปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้นเนาะเปลี่ยนต้นเนาะเปลี่ยนต้นนะ
เอา เปลี่ยนต้นไปต้นโน้นก็ได้นั่นน่ะ ต้นนั้นไม่ค่อยแหงอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยโอ้โหต้นนี้เท่าไหร่ครับ
1,500ค่ะ
1,500 1,500
เอาไปไกลด้วยนะเพื่อน
1,500 ค่ะ
อุ้ยมึง โอ้โหไก่อู้
ศีรษะ
คือเท่าแต่วะ โต
1,500จะเอาอะไรมากมายเนี่ยฮะ รวม
เหี้ย
นี่
ทุกอย่างแล้ว
โอ้โหปากดีเลยครับ
เธอไม่รู้นะคนนี้เขายืนตั้งแต่มะพร้าวตุ่ปลูกวันแรกนะ จนมะพร้าวจะสุดยอดแล้วก็ยังไม่ไปไหนเลย
เธออย่ามาปากดีนะเดี๋ยวไม่ยืนด้วยเลย
เอาละตีกันเลยตีกันหลังงานเอาเลยเพื่อน
เดี๋ยวไม่ยืน
ไม่ใช่ว่าแล้วกู
1,500คุ้มบ่วะ
งานเก่าแล้ว
อุ้ยเถ่าโพด
คุ้มเกินคุ้ม
โอ้เกินคุ้ม
1,500เบิ้ลทั้งคืนจะเอาอะไรอีก
เปิดทั้งคืนป่ะ
เออ
บ่ได้ขึ้นหรอเอาที่ละตัวเถ่าโพดกูเอาดอก เออ ประธานห่างสเปกประธานห่างเฮ้ยสเปกบักตีเสียตีปัญญาสเปกตีเลยแบบนี้
โอ้ยดีเชื่อไหม
มาอีกแล้วโอ้สาวผมบอลนี่คือมาดูแต่ว่า
โอ้
ไม่ค่อยได้นะกับขาวนะนี่
บ่
ไม่ใช่สเปคฝรั่ง
ทำไมอ่ะ
โอ้ยฝรั่งมาไม่เคยเอาแต่ฉันตะ
ก็ใช่อะเธอมันหลวมไงฝรั่งก็เลยเอาไงมันเข้าได้ของฉันมันฟิตไง
ไม่
โอ้ยขาย
เขามองให้เขาเห็นเธอเขาก็ไม่กล้าไปแล้วเขากลัว
ของแล้ว ขายของแล้ว
เขากลัวว่าไอ้
อะไรอะไร
มันจะหอบขึ้นกลางคืนน่ะเขาขี้เกียจเรียกรถโรงพยาบาล
อ๋อ ไม่หอบแบบเนี้ยเหรอ
ฮะ
เขาอันนี้เท่าไหร่นะ
วันนั้น ฮะ
อันนี้เท่าไหร่คนไทยเท่าไหร่
คนไทย500
500
ฝรั่ง 3,000
ฝรั่ง แล้วอันนี้คนไทยล่ะ
1,500
1,500ฝรั่งอ่ะ
ฝรั่งก็ฟรีค่ะ
ฝรั่งฟรีโอ้ชอบของใหญ่
ใช่
ชอบของใหญ่
ใช่ฟรี
และ
อุ้ย
แกเก็บมาฟรีแล้วแกจะมาทำไมเนี่ยฮะ
ความสุข
แกจะมาทำไม
ความสุขอยู่
โอ
ความสุข
บ้านมันได้อะไรนอน
้ยฝรั่ง
มา
เฉยๆ
ฟรี
หาความสุข
ตากพัดลมเล่นน่ะ
วัน ไหนก็ยืมแต่เงินฉันซื้อข้าวกินทุกวันทุกวันแล้วจะมาคุยว่าฟรีอีกโอ
เอาก็ฟ้รีไงแกก็เลี้ยงข้าวฉัน
ย
บ่คือดอกบ่คือดอกต่อวงไปแล้วเท่าโพดอัน
สิ
ครับ
นี้ก็เท่า
ขอบ
อัน
คุณครับลุงขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณครับลุง
ลุงพอง
โอ้ย
มึงจะมาสลอสแลนะกูเตะตีนกูนะมึงเด้อ
ตายไปเลย มันบ้านเราเช่าเออ
มึงอย่านะ
เออ
โอ้ย